การอัดวิดีโอไว้ อากาศดีมากเลยฮะ เย็นสบายดีนะฮะ อากาศ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก 20 กว่าองศานะครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะเดินทางไป
จะไปไหนบ้างคะ
ภูลมโล ชื่ออะไรวะ
พูด
ภูลมโลนะฮะเราจะตื่นกันตี 5
ในตี 4
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็โอเคฮะ first impression ใช้ได้ครับหมูกระทะ อร่อยมาก
อันนี้คือคนอร่อยค่ะ
ดูบรรยากาศหนาวมากนะครับ
ถ้าบรรยากาศหนาวต้องตัดมาที่คนนี้
วันนี้จิบชา
ชาอูหลงวะคะ
ยี่ห้ อช้างฮะ
<laughs>
ชาซีรอน
สวัสดีครับทุกคน
เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เอา6:40 น.นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูลมโลจุดชมวิวนะครับ
ใช่ไหม อ่ะ <laughs> ทิพย์ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
มาทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันศุกร์ครับวันศุกร์ที่
อ่ะอ้าว
5 กุมภาพันธ์ 2560
<laughs> ซึ่งเวลานี้ควรจะอยู่ที่ไหนคะ
เวลานี้กูควรจะนอนอยู่
และตื่นมาทำงาน
ที่ ตื่นมาทำไมเนี่ย
กระโดดลงรถนะคะ ขาแพง
ขาแพงแล้วจ้า บวมแล้วจ้า รู้สึกได้ถึงการบวม
เอารถจอดทิ้งไว้นี่นะคะ แล้วกลับพร้อมกัน
กูมาเพื่อสิ่งนี้
อ๋อ นะคะพญาเสือโคร่งนะคะ
ถูกต้อง
ซึ่งเหลืออยู่
แค่นี้
ตอนนี้
ข้ามมา3 ดอย
<chuckles> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้นะฮะ เราอยู่ที่
ดงคสิริ
ที่ไหนวะ โครงการพระราชดำริ ภูหินร่องกล้า ฝั่งโน้นเนี่ยจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเพราะว่ามันเป็นเขาสูงชัน เป็นเหตุให้คนไม่สามารถที่จะไปบุกรุกได้ อันนี้เรียกว่าดอกกระดาษกูไม่เชื่อเพราะกูเห็นแล้วกระดาษไม่ใช่ดอกแบบนี้
แล้วมันควรจะชื่อดอกอะไรคะ
ดอกไม้แข็ง
แข็งมากและห้ามเด็ดนะคะ
ห้ามเด็ดจับได้
จับ <laughs>
แต่ฮอ ปมีหลักฐานว่าฮอปหยิบมา จากต้น
ไม่ได้เด็ดมันหล่น
อันนี้เด็ดไหม
หล่นค่ะ ดูได้ว่าไม่ได้เด็ด
เพราะว่าไอ้โกเดินเด็ดมาแล้วแล้วทิ้งไว้
ไม่ได้เด็ดเลยกูเด็ดเฉพาะ
หลังจาก
อันนี้น่าจะใช่แล้ว
ตรงนี้เราก็เริ่มเจอต้นซากุระแล้วนะคะ แล้วเราก็น่าจะเห็น ซากุระหรือพญาเสือโคร่งอยู่ด้านหน้าเรา ด้านหน้าเป็นดอกไม้ค่ะ ด้านที่เดินหน้าเราเป็นเสือโคร่ง <laughs> รูปเสือโคร่งอยู่ข้างหลัง <laughs> พญาเสือโคร่ง <laughs> ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ในการมาดู ที่มีอยู่ประมาณ 3-5 ต้นอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ภูหิน อยู่ที่
อะไรนะภูหินร่องกล้าแหละ
ภูหินร่องกล้า
จังหวัดพิษณุโลก
จังหวัดพิษณุโลก บรรยากาศดีมากฮะ โดยปกติแล้ว เมื่อสักไม่กี่ปีมาเนี่ยสรยุทธสุทัศนจินดาเขามาถ่ายรายการสด ที่นี่ แล้วก็มีดารามาทำ ถ่ายหนังเป็นหลายหลายถ่ายละครหลายเรื่อง แต่เราไม่ต้องการมาในช่วงที่ผู้คนเยอะฮะตอนนี้บรรยากาศน่ามาเป็นการท่องเที่ยวแบบหลบคนฮะ เราจะไม่เห็นผู้คนมากมายและบรรยากาศคลาสสิก ดอกไม้ไม่เยอะมากเพราะมันถึงคราวที่มันจะต้องร่วงหล่นไปตามฤดูกาลของมันแต่สิ่งที่เราได้ก็คือได้ความ สงบ ได้บรรยากาศ ได้อรรถรสของการที่ถนนทั้งถนนมีรถเราอยู่คันเดียว ร้านกาแฟก็ยังเปิดไม่ได้ฮะเพราะรอแผงโซลาร์เซลล์ทำงาน ที่นี่เมืองไทยครับ
Next station เราจะไปที่ไหนกันต่อคะ
สตรอเบอรี่
ไล่สตรอเบอรี่แล้วก็กลับใช่ไหมคะ
สตรอเบอรี่แล้วมีอะไรอีกอันนึงก็ไม่รู้ที่เขาพูด
มีอะไรอีกนะคะพี่กิฟ
อะไรล่ะเป็น จำไม่ได้ละ สตรอเบอรี่ก็พอแล้วป่ะ แล้วก็ไปกินข้าว
ใช่ ใบอะไร เขาเรียกใบอะไรเนี่ย ใบเมเปิล ทีแวร์เหรอใช่เหรอ
เขาเรียกน้ำส้ม ก็ วันนี้เรามานั่ง จิบกาแฟในบรรยากาศหลักล้านกาแฟหลักร้อย
หลายร้อย
หลายร้อยนะ ก็ทริปหน้าเจอกันใหม่ทริปนี้ก็เป็นทริปที่ one day trip ไป3ภูดู3จังหวัด
ตอนนี้จังหวัดอะไรคะตอนเนี้ย
ตอนนี้กูอยู่จังหวัดอะไรวะเนี่ย เจอกันใหม่
ราตรีสวัสดิ์ ชาวโลก
หวานไหมคะ
มามาก
เจ็บขาอะที่ลงรถกระบะ
เจ็บมาก
จบไปด้วยวิวอันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ เช้านี้เราอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ใช่เช้าเที่ยง <laughs> ยังงงอยู่ว่าอันไหนเช้าไหนบ่าย นี่ ลาไปด้วยเราจะรีบกลับมอเพราะว่ามีคนตามเหลือเกิน
เอาเลยคนละใบเลย
ทำไมยังไม่กลับอีกอะคะ
พอดีแวะบ้านเพื่อนครับคุณไก่มีสุขฮะแต่ไม่เจอ <laughs> เจอแต่เป็ด
<laughs> เป็ดมีสุขนะคะ
น่ารักมากฮะร้านนี้น่ารักมากฮะผมก็เลย
ซื้อไปฝากใครครับ
ซื้อไปใช้เองฮะ I love coffee
ไม่กินอะไรหรอ ร้านสุดท้ายแล้วใช่ไหม
เป็นร้านสุดท้ายครับ ชาเขียวอร่อยมากแนะนำให้มา
เอาเลยคนละใบเลย